ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TechLifeNow อยู่กับผมเตอร์นะฮะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเรามาพร้อมกับหูฟังจากทาง Cougar กันนะผมในรุ่น วี เอ็ม สี่หนึ่งศูนย์ นะครับผมก็สำหรับหูฟังตัวนี้เนี่ยบอกราคากันก่อนเลยราคาอยู่ที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมก็ใครที่หาหูฟังช่วงราคานี้อยู่เนี่ยเอาไปเล่นเกมนะครับผมโดยเฉพาะเป็นแบบแนวยิงๆ เอฟ พี เอส แบบนี้เนี่ยเรียกว่าเหมาะมากๆเลยเนาะแล้วก็สำหรับตัวนี้เนี่ยผมลองใช้แล้วมีข้อดีข้อเสียเออผมชอบไม่ชอบตรงไหนติตรงไหนบ้างเนี่ยเดี๋ยวคลิปนี้ผมเล่าให้ฟังกันนะผมแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยผมฝากกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราเนาะแล้วก็จะได้เป็นแรงผลักดันให้ช่องนี้เนี่ยไปได้ไกลยิ่งขึ้นกว่านี้อีกนะครับผมก็ฝากทุกคนกดติดตามกันด้วยนะครับ ไปดูกันเลยครับ โอเคก่อนที่ผมจะพาไปดูสิ่งที่ผมชอบและอยากจะติสำหรับหูฟังตัวนี้กันนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันก่อนว่า Cougar ให้อะไรมาบ้างนะครับในรุ่นนี้สำหรับอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับผมแนะนำว่าจะมีหูฟัง Cougar วี เอ็ม สี่หนึ่งศูนย์ ของเราหนึ่งตัวนะครับผมแล้วก็อย่างที่สองเนี่ยจะเป็นสายหูฟังแบบ ที อาร์ อาร์ เอส นะครับผมเป็นหัว สามจุดห้า เอาไว้เสียบมือถือหรือว่าโน้ตบุ๊กอะไรของเราแบบนี้ได้นะครับผมแล้วก็อย่างที่สามเนี่ยจะเป็นหัวแปลงนะครับผมเอาไว้ใช้กับ พี ซี แยกเป็นสายหูฟังแล้วก็สายไมค์ที่เป็นสีชมพูสีเขียวนะครับผมตรงนั้นก็จะสามารถแยกออกไปแบบนั้นได้เนาะก็จะเป็นหัวแปลงที่ทาง Cougar ให้มานะครับผมอย่างที่สี่เนี่ยก็คือไมโครโฟนของเจ้าตัวนี้นะครับผมก็สามารถถอดหรือว่าเสียบได้ในกรณีที่เราอยากจะใช้หรือว่าอยากจะไม่ใช้เนี่ยตัวนี้สามารถถอดเสียบได้นะครับผมแล้วก็อย่างที่ห้าเนี่ยก็คือ ear cup แบบผ้านะครับผมสำหรับใครที่ไม่ชอบแบบหนังที่ติดมากับหูฟังเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนไปใช้เป็นแบบผ้าได้นั่นเองนะครับ โดยวัสดุของ Cougar วี เอ็ม สี่หนึ่งศูนย์ นะครับผมตัวนี้หลักๆเนี่ยทำมาจากพลาสติกเนาะโดยเฉพาะโครงหลักๆเนี่ยจะเป็นพลาสติกนะครับผมในส่วนของหูฟังแล้วก็ในส่วนของก้านเนี่ยจะทำมาจากอลูมิเนียมนะครับผมซึ่งข้อดีเนี่ยก็คือคงทนแข็งแรงสามารถยืดหยุ่นได้ดีนะครับผมแล้วก็การสวมใส่เนี่ยสามารถทำได้สบายนะครับผมแล้วก็ทำให้น้ำหนักหูฟังเนี่ยค่อนข้างเบาด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมในส่วนของ headband จะทำมาจากฟองน้ำนะครับผมนุ่มๆเลยแล้วก็จะมีในส่วนของเอ่อเป็นวัสดุเป็นแบบผ้าเนี่ยรองที่หัวเราไว้อีกทีนะครับผมแล้วก็ด้านบนของฟองน้ำเนี่ยจะเป็นในส่วนของหนังเทียมนะผมห่อหุ้มไว้แล้วก็มีโลโก้ในส่วนของ Cougar สลักอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับผมก็สวยงามกันเลยทีเดียว headband หูฟังผ่านไปแล้วนะครับผมในส่วนของ ear cup เนี่ย ear cup ที่ติดมากับตัวหูฟังจะเป็นแบบฟองน้ำนุ่มๆที่เป็นวัสดุห่อหุ้มด้วยหนังเทียมอีกทีหนึ่งนะครับผมแต่ว่าสำหรับใครที่ใช้ในห้องที่เป็นร้อนๆไม่ได้เปิดแอร์เปิดพัดลมเนี่ยแล้วก็ห้องค่อนข้างอับเนี่ยอาจจะใช้หูฟังที่เป็นแบบหนังได้ลำบากนิดนึงนะครับผมเพราะว่ามันจะค่อนข้างอบร้อนสักนิดนึงนะครับผมก็สามารถเปลี่ยนไปใช้ ear cup ที่เป็นแบบผ้าได้นะครับผมที่เขาแถมมาให้เนี่ยก็สามารถเปลี่ยนไปใช้เป็นแบบผ้าได้ก็อาจจะเหมาะกับสภาพอากาศบ้านเราที่ค่อนข้างร้อนหรือว่าอบนะครับผมก็เหมาะกับ ear cup แบบผ้ามากกว่าหรือว่าเหมาะกับ ear cup แบบหนังมากกว่าก็ลองดูนะครับผม สำหรับตัวสายที่ให้มาอย่างที่บอกไปนะผมจะเป็นหัวแบบ ที อาร์ อาร์ เอส เนาะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะใช้ได้กับโน้ตบุ๊กหรือว่ามือถือนะครับผมที่ยังมีพอร์ตแบบ สามจุดห้า อยู่นะฮะโดยที่ตัวสายเนี่ยจะมีในส่วนของการปรับเพิ่มลดเสียงได้ที่ตัวสายนี้เลยนะครับผมก็สำหรับใครที่ต้องการเพิ่มหรือลดเสียงของหูฟังเนี่ยสามารถปรับได้ง่ายๆที่ตัวสายตรงนี้เลยเนาะเขาก็จะมีในส่วนของตัว control ไว้ให้นะครับรวมถึงใครใช้กับ พี ซี ก็สามารถต่ออะแดปเตอร์แปลงให้เป็นหัวแบบ สามจุดห้า ที่แยกระหว่างช่องไมค์และช่องหูฟังได้อีกทีหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับสเปคของหูฟังตัวนี้นะครับผมมาพร้อมกับ driver ขนาด ห้าสิบสามมิลลิเมตรนะผมก็เรียกว่าค่อนข้างใหญ่ที่สุดในตลาดแล้วแหละในตอนนี้นะครับผมแล้วก็สำหรับ driver ที่ใหญ่แบบนี้เนี่ยในการสวมใส่เนี่ยมันก็จะสามารถทำให้ใส่กับคนที่มีหูใบหูค่อนข้างใหญ่เนี่ยได้ง่ายๆนะครับผมแล้วก็ทำให้ใส่สบายด้วยรวมถึงเสียงที่ออกมาเนี่ยก็ค่อนข้างคมชัดชัดเจนมากๆนะครับผมในการใช้งานสำหรับไมโครโฟนเนี่ยจะมาพร้อมกับไมโครโฟนขนาด เก้าจุดสาม มิลลิเมตรนะครับผมก็เรียกว่าค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวสำหรับไมโครโฟนในท้องตลาด เกมมิ่ง headset นะครับผมรวมถึงตัวไมโครโฟนเนี่ยก็จะสามารถตัดเสียงรบกวนรอบข้างได้แบบเล็กน้อยด้วยนะครับผมซึ่งก็เป็นข้อดีของหูฟังตัวนี้นะครับผมที่มีไมโครโฟนที่สามารถตัดเสียงรบกวนภายนอกได้เล็กๆน้อยๆในการสนทนาของเราเนาะสำหรับน้ำหนักของหูฟังตัวนี้ก็เบามากๆนะครับผมอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเก้า กรัมเพียงเท่านั้นนะครับสำหรับการเชื่อมต่อสายนะครับผมตัว Cougar VM สี่หนึ่งศูนย์ เนี่ยเขาจะแยกออกมาเป็นซ้ายกับขวาเนาะซึ่งที่ตัวสายเนี่ยก็จะบอกอยู่แล้วนะผมว่าสายอันไหนเนี่ยเสียบเข้าฝั่งไหนนะครับผมซึ่งก็เป็นข้อดีสำหรับใครที่ไม่ชอบสายหูฟังแบบด้านเดียวนะครับผมแล้วก็เป็นข้อดีสำหรับสายแบบนี้เนี่ยก็จะแยกเสียงซ้ายขวาได้ค่อนข้างดีกว่านะครับผมแล้วก็ในส่วนของการเชื่อมต่อต่างๆเนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างง่ายอย่างที่ผมอธิบายไปแล้วเนาะทีนี้เดี๋ยวจะลองไป test เสียงของไมโครโฟนตัวนี้ให้ฟังกันนะครับผมว่าเสียงของไมโครโฟนตัวนี้เนี่ยออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคอันนี้เป็นเสียงจาก วี เอ็ม สี่หนึ่งศูนย์ จากทาง Cougar นะครับผมก็ใน Windows เนี่ยผมตั้งไว้ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของไมโครโฟนนะครับผมแล้วก็ในส่วนของการ boost ไมโครโฟนเนี่ยผมไม่ได้ boost อะไรเลยนะผมเสียงที่ได้ก็ออกมาเป็นประมาณนี้เนาะก็อันนี้ก็เป็นซุ้มเสียงที่การพูดใกล้ๆไมค์ก็จะออกมาเป็น feel นี้นะครับผมแต่ว่าถ้าผมเอาไมค์ออกห่างจากปากเนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมไมค์ก็จะอยู่ห่างจากปากมากๆเลยแต่ว่าถ้าใครที่ต้องการใช้ไมค์แบบเป็นคนเสียงดังมากๆเนี่ยอาจจะเอาออกห่างนิดนึงนะครับผมแต่ว่าถ้าคุณเป็นคนพูดเบาอยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะต้องเอ่อเอาไมค์ใกล้ปากแบบนี้สักนิดนึงนะครับผมเสียงที่ได้ก็รวมๆออกมาเป็นประมาณนี้กับ Cougar VM สี่หนึ่งศูนย์ ครับโอเคได้ยินเสียงไมโครโฟนเรียบร้อยกันไปแล้วนะครับผมก็ทีนี้ผมจะพูดถึงเรื่องเสียงที่ได้จากหูฟังตัวนี้กันบ้างนะครับผมก็ต้องบอกก่อนเลยว่าผมได้ลองทั้ง การใช้งานเป็นแบบฟังเพลงแล้วก็การเล่นเกมนะครับผมถ้าพูดถึงการฟังเพลงก่อนเลยเนี่ยตัวนี้ไม่ได้เหมาะกับการฟังเพลงแบบจริงจังอะไรแบบนั้นนะครับผมมันเหมาะกับการเล่นเกมจ๋าๆเพราะว่ามันคือ gaming headset อยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเสียงที่ได้ออกมาเนี่ยเหมาะกับการเล่นเกมมากๆนะครับผมก็คือถ้าใช้พูดกันง่ายๆเนี่ยอย่างในส่วนของเสียงเบสที่เราจะได้ยินในส่วนของเอ่อเสียงเครื่องยนต์หรือว่าจะเป็นเสียงของระเบิดเวลามันระเบิดออกมานะครับผมหรือว่าในส่วนของการยิงกับศัตรูของเราเนี่ยต้องบอกว่าเสียงเหล่านี้เนี่ยทาง Cougar เขาได้ boost หรือว่า enhance ตัวนี้มานะครับผมให้มันสามารถได้ยินเสียงเหล่านี้ได้ง่ายมากๆซึ่งจากที่ผมใช้งานเนี่ยผมได้เล่นอย่างเกมแบบ Apex แบบนี้เนี่ย Apex Legends เนี่ยจะได้ยินเสียงแบบสมมุติว่าเอ่อเราลงตรงน้ำตกอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วมันจะมีจุดบวกตรงกลางเนี่ยแบบเนี้ยถ้าเอ่อตรงนั้นเนี่ยเขาบวกกันอยู่เนี่ยจากที่ผมใช้หูฟังแบบธรรมดาหูฟังโทรศัพท์แถมมาอย่างเงี้ยมันจะได้ยินแบบไกลๆแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกันอย่างชัดเจนนะครับผมแต่ว่าพอผมใช้ตัวนี้เนี่ย วี เอ็ม สี่หนึ่งศูนย์ เนี่ยมันสามารถได้ยินเหมือนเขามายิงกันเกือบจะข้างๆกันเลยนะครับผมข้างๆกับผมเลยซึ่งผมก็จะรู้ว่าเอ้ยระเบิดระเบิดไป สองสาม ลูกแล้วหรือว่าเขายิงกันไปจนเขาต้อง reload แล้วอะไรแบบนี้ผมรู้หมดเลยนะผมในส่วนของเอ่อ วี เอ็ม สี่หนึ่งศูนย์ ทำได้แบบนั้นเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นสายเกม เอฟ พี เอส เอ่อในส่วนของเอ่อเสียงปืนเสียงระเบิดเนี่ยได้ยินชัดเจนมากๆแล้วก็รู้ทิศทางได้ดีมากๆนะผมทีนี้ในส่วนของเสียงกลางก็เหมือนกันนะผมในเสียงของเอ่อการที่จะได้ยินในส่วนของสภาพแวดล้อมทั่วๆไปเสียงพูดของตัวละครเนี่ยก็สามารถทำได้ดีนะครับผมแล้วก็ในส่วนของเสียงสูงเนี่ยที่เราจะได้ยินในส่วนของฝีเท้าต่างๆเนี่ยเวลามีศัตรูเดินเข้ามาใกล้ๆเราแล้วหรือว่าระยะของศัตรูที่กำลังเดินเข้ามาเนี่ยหรือว่าทิศทางต่างๆเนี่ยสามารถทำได้ดีนะครับผมแม้ว่าหูฟังตัวนี้จะเป็นหูฟังแบบ สองจุดหนึ่ง หรือว่าเอ่อเป็นแบบสเตอริโอเท่านั้นนะครับผมไม่ใช่ เจ็ดจุดหนึ่ง หรือว่า ห้าจุดหนึ่ง เนี่ยแต่ว่าทิศทางที่ทำได้ออกมาเนี่ยก็สามารถกำหนดทิศทางได้ชัดเจนนะผมอย่างผมกำลังบวกอยู่ข้างหน้าเนี่ยแล้วมีเสียงยิงมาจากด้านหลังเนี่ยอันนี้ผมก็รู้ได้ทันทีนะผมว่าเสียงมาจากด้านหลังด้วยแล้วก็มาจากทางซ้ายด้วยที่กำลังยิงผมอยู่แบบเนี้ยผมก็รู้ได้ทันทีเลยนะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นสายเกม เอฟ พี เอส หรือว่าเออเป็นเกมที่จะต้องใช้ฟังในส่วนของทิศทางการบวกการโจมตีเนี่ยตัวนี้เหมาะมากๆกับ Cougar วี เอ็ม สี่หนึ่งศูนย์ นะครับผมแต่ว่าเสียงแหลมเนี่ยถ้าไปพูดถึงในการฟังเพลงสักนิดนึงเนี่ยก็ต้องบอกว่าเสียงแหลมตัวนี้อาจจะแหลมบาดหูนิดนึงนะครับผมตรงนี้ก็อาจจะเป็นข้อติในส่วนของเสียงเนาะถ้าให้ผมรวมข้อดีและข้อเสียเนี่ยต้องบอกว่าข้อดีของเจ้าตัวนี้เนี่ยเนื่องจากมันเป็นหูฟังที่ค่อนข้างเบานะผมสองร้อยหกสิบกรัมไม่เกินเนี่ยก็เรียกว่าเบามากๆนะผมโครงที่เป็นอลูมิเนียมทำได้แข็งแรงในการยืดหดแบบนี้นะผมก็ทำได้แข็งแรงดีมากๆแล้วก็ ear pad ด้านบนเนี่ยใครที่เป็นหัวกลางถึงหัวใหญ่เนี่ยก็เรียกว่าใส่ได้แบบสบายนานๆเนี่ยใส่ได้สบายมากๆนะผมใครที่ใส่ในห้องแอร์เนี่ยหนังก็อาจจะโอเคเนาะแต่ว่าใครที่ใส่ในห้องเป็นแบบ ร้อนๆอบๆหน่อยเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนไปเป็นแพดแบบผ้านะผมที่เขาให้มาอีกอันหนึงก็เปลี่ยนลองใช้งานกันดูเนาะแล้วก็สำหรับในส่วนของข้อเสียเนี่ยต้องบอกว่าข้อเสียก็คือหูฟังตัวนี้เนี่ยเนื่องจากมันเป็น gaming headset นะครับผมแล้วก็จากที่ผมลองฟังเพลงเนี่ยถ้าคุณเน้นฟังเพลงจริงจังด้วยอีกอย่างหนึ่งเนี่ยตัวนี้ก็อาจจะไม่ได้เหมาะมากนะผมโดยเฉพาะเพลงที่เน้นในส่วนของเสียงแหลมๆนะครับผมเช่นเสียงสายกีตาร์หรือว่าในส่วนของเครื่องดนตรีที่เป็นเสียงแหลมเนี่ยตัวนี้ก็อาจจะแหลมบาดหูไปสักนิดนึงนะครับผมแล้วก็เบสเนี่ยเวลาฟังเพลงมันอาจจะแบบ boost แบบตุ้มต้ามเหมือนฟัง เพลงในเกมไปสักนิดนึงนะครับผมแต่ว่าถ้าคุณใช้เล่นเกมแบบเน้นๆโดยเฉพาะ เอฟ พี เอส เนี่ยผมบอกเลยว่าตัวนี้โคตรเหมาะนะครับผมเพราะว่าการได้ยินระยะของทิศทางการได้ยิน detail ของเสียงต่างๆทั้งเสียงกลางเสียงต่ำเสียงเบสต่างๆเนี่ยทำได้ดีมากๆนะผมรู้ทิศทางของเสียงปืนที่มาเสียงระเบิดหรือว่าจะเป็นในส่วนของเสียงแหลมอย่างเสียงฝีเท้าเนี่ยก็สามารถกำหนดทิศทางได้ว่าเอ้ยเขาเดินใกล้ไกลหรือว่าจากทิศไหนองศาไหนเนี่ยสามารถกำหนดได้ชัดเจนแม้จะไม่ใช่หูฟัง เจ็ดจุดหนึ่ง หรือว่า ห้าจุดหนึ่ง เนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีมากๆนะผมนั่นก็คือข้อดีและข้อติสำหรับหูฟังตัวนี้ในส่วนของการใช้งานของผมใน Cougar วี เอ็ม สี่หนึ่งศูนย์ ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมาถึงจุดนี้มากๆเลยนะผมก่อนจะจากลากันไปเนี่ยผมฝากกด Subscribe กันด้วยนะผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆจากเรากันนะครับผมแล้วก็จะได้เป็นแรงผลักดันให้ช่องเราเนี่ยไปได้ไกลยิ่งขึ้นกว่านี้อีกนะผมก็ฝากทุกคนกดติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับผมหวังว่าเจอทุกคนในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ